ขออันขาใดป่วยแขนในตาแทนดอกดวงงบเอาเป็นวงหลวงพวงไห่งามจังดวงพระรตนาหยับยับหอนหยับมวยแห่งามจังด้วยเทพยุดาตั้งยมยังยนละหยาบยายเราะร้อยล่องลวงไพ่ฟ้าเทียบผงโลกโลกกาเสจเรื่องทรงสังคารวัตตา Valeu.